อืม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดโต สวัสดียามเย็นๆจ้ะพี่น้อง หรือสวัสดียามแลงเด้อจ้า มือในบ่าวเคนสาวติ๊กก็ยังไม่ได้มีคลิปให้พี่น้องได้รับชมเลย พากันไปเอ็ดบุญมาจ้ะ บ้านสาวติ๊กเพิ่นเป็นเจ้าภาพ เทศหมุนเวียนนะจ้ะ ก็มี ก็เลยไปช่วยในหมู่บ้านจ้ะเอ็ดกับข้าวกับปลาล้างถ้วยล้างจาน ตอนนี้บ่าวเคนยังไม่ได้มาเลย รอเก็บโต๊ะเก็บเต็นท์จ้ะน่าจะได้เก็บแล้วแหละ ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงเย็น สาวติ๊กพาพี่น้องลงมายามโต่งเมื่อคืนนี่มีฝน แห้งเติบพี่น้องจ๋าแต่มันหักแป๊บเดียว หอดบ่หานาที ก็บ่ถึงกับมีน้ำจะแค่เย็นๆฝนตกก็ชุ่มฉ่ำ แต่สาวติ๊กลงมาเบิ่งแล้วโอ้ยลงอีหลีปลาพี่น้องจ๋า เดี๋ยวสาวติ๊กพาไปเบิ่งเด้อว่าปลาหยัง น้ำบ่มีแต่มีปลาแบ่งเพื่อเอิ้นว่าปลาบืนเนาะพี่น้องเนาะ หรือปลาลง ฝนบ่มีก็อย่าฟ้าห้องเมื่อคืนนี่ ฝนตกแป๊บเดียวแต่เสียงฟ้านบึ้มบึ้มพี่น้องปลาเคาะ แต่มันตุยแล้วตัวยังกะยัง คุณแม่ บ่ได้หน่อยโตเด้อผุนผุนผุน ผู้แม่ จักโตผู้ทางผู้กะ โอ้ย พุ่นน่ะ บ่าวเคนสาวติ๊กหรือบ่ได้ลงมาเบิ่งโต่งสองมือเลย มาลงมาลงเมื่อวานบอกหรือลงมือนี้ น้ำก็มีได้พี่น้องเห็นบ่ นี่ดิ แดดแต่ว่ามือนี่ค่ะฝนตกเมื่อคืนก็จริงแต่มือนี่มันแดดมึงเนี่ย อืม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดโต คุณน่ะ แม่ ตุยนานหรือยังล่ะ เอาคือเก่าพี่น้องจ๋า เบ็ดหยังก็เบ็ดประแดกนี่แหละ เอาอีไส้สติ๊ก ตักขึ้นบ่ละ ขออภัยด้วยพี่น้องลายหูลายตากะ ถังมาไว้พี่ โอ้ตัวน้อยไปพุ่นละ ฝนบตกหลายมือเลยได้บานสติ๊กฮะ มีเมื่อคืนนี่แหละมันตกอยู่มันตกบ่แหงฟ้าห้องบึ้มบึ้ม เพิ่นว่าฟ้าห้องเดี๋ยวปลามันคิดว่า ฝนสิเบิดบ่รู้จังไดภาษาบ้านสติ๊กฮะ มันสิลงหั่นนะ อืมเดี๋ยวนะ ปลาลงตุ่ม พุ่นน่ะ ที่ตัวใหญ่ๆแม่ แม่ ครบหรือยังพี่น้องจ๊ะ ครบหรือยังครบหรือยัง ใส่ยังตัวน้อย เอา ยับมายับมา พี่ก็เอาคือเก่าเอาไปลงถังประเดะ มักลงประเดะคือเก่า เอ๊ะมื้อเช้านี้ไม่ได้ลงมาเบิ่งก่อนก่อนไปวัดมื้อเช้านี้สติ๊กไปวัดตีสามครึ่ง ไปหนึ่งเข่า เตรียมเบ็ดกับเข่าหั่นแหละจ้ะ เลยไม่ได้ลงมาเบิ่ง บ่าวเคนก็อยู่กับน้องอันดาส่งน้องอันดา เคลียร์ลูกลงร่ำโรงเรียนนู่นนี่นั่นตามไปกะ หกเจ็ดโมงคือกัน มันบืนได้นี่ นี่ เบิ่งน้ำนี่ น้ำหน้าตุ่งเขาไม่ได้มีนี่ โอ้โอ้ บรรยากาศ เขาเขียว โอ้เสียดายเด้ โอ้ เพิ่งตุยก็มีตุย แต่เศร้าก็มีตัวนี้ เริ่มมีกลิ่นแล้วหมานบักคัก เจอกันเมื่อตอน เกือบสายถ้ามาแต่มื้ออื่นมามื้ออื่นนี่เหลือแต่ก้าง <laughs> เหลือแต่ก้างพวกมดกินปูกินก็ว่าไป อ่ะก็ยังได้อยู่พี่น้องยังทันอยู่ ถึงมันจะในสภาพนี้ก็อย่า ถ้าสาวติ๊กบลงโอ้ย ลงไปเบิ่งก่อนนะ เผื่อมันลงเพิ่นวะ มาแล้วก็ลงอีหลี เอามันมาจ้ะบ่เคนก็ยังบ่มายันจักหน่อยเพิ่นแหละเผื่อเก็บโต๊ะเก็บเต็นท์แล้ว